ของพระองค์ซึ่งโดยพระคุณนั้นพระองค์ทรงบันดาลให้เราเป็นที่ชอบพระทัย ในผู้ทรงเป็นที่รักของพระองค์เอเมนค่ะ
ข้อ10ประสงค์ว่าเมื่อเวลากำหนดครบบริบูรณ์แล้ว พระองค์จะทรงรวบรวมทุกสิ่งทั้งที่อยู่ในสวรรค์และในแผ่นดินโลกไว้ในพระคริสต์ และในพระองค์นั้นเราได้รับมรดกที่ทรงดำริไว้ตามพระประสงค์ของพระองค์ผู้ทรงกระทำทุกสิ่งตามที่ได้ทรงตริตรองไว้สมกับพระทัยของพระองค์ เพื่อเราทั้งหลายผู้ได้วางใจในพระคริสต์ก่อนจะได้รับการแต่งตั้งให้เป็นที่สรรเสริญแก่สง่าราศีของพระองค์
เอเมนครับแสดงว่าเราข้ามไปใช่ไหมเมื่อกี้
ข้ามข้อ7กับข้อ9ข้อ8ข้อ9
แล้วผู้ใดอ่าน
แม่เบน
น้องดาวอ่านข้อ10
เอา ไม่เป็นยังไม่อ่านเลย
โอเคแม่เบนอ่านได้เอาแม่เบนอ่าน
อ่านข้อ7ถึง9
ตัดคลิปกัน
คุณบุญจะต้องอ่านไงคะ
ครับอ่านเลยครับผมก็แม่เบน
ในพระเยซูนั้นเราได้รับการไถ่โดยพระ องค์
เสียงหาย
เสียงหาย
ได้ยินไหมคะ
อ่านได้ยินแล้วครับผม
ค่ะ เริ่มใหม่นะคะ
ครับผม
ข้อ 7ในพระเยซูนั้นเราได้รับการไถ่โดยพระโลหิตของพระองค์คือได้รับการอภัยโทษบาปของเราโดยพระองค์ อันอุดม ของพระองค์ซึ่งได้ทรงประทานแก่เราอย่างเหลือล้นให้มีปัญญาสุขุมและมีความรอบรู้ ความรู้รอบคอบพระองค์ได้ทรง โปรดให้เรารู้ความ ลึกลับในพระทัยของพระองค์ตามพระเจตนารมณ์ของพระองค์ซึ่ง พระองค์ทรงดำริไว้ในพระองค์เอง
เอเมนครับผม เมื่อกี้พี่ดาวอ่านไปแล้วนะก็ไม่เป็นไรครับก็ที่ผมอ่านนะครับข้อที่13 14นะครับ ข้อที่13ว่าและในพระองค์นั้นท่านทั้งหลายก็ได้วางใจเช่นเดียวกัน เมื่อท่านได้ฟังพระวจนะแห่งความจริงคือข่าวประเสริฐเรื่องความรอดของท่าน และได้เชื่อในพระองค์แล้วด้วย ท่านก็ได้รับการผนึกตราไว้ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์แห่งพระสัญญาผู้ทรงเป็นมัดจำแห่งมรดกของเราจนกว่าเราจะได้รับการที่พระองค์ทรงไถ่ไว้แล้วนั้น มาเป็นกรรมสิทธิ์เป็นที่ถวายสรรเสริญแด่สง่าราศีของพระองค์เอเมนสรรเสริญพระเจ้านะครับเดี๋ยวเรามาใคร่ครวญด้วยกันนะครับในพระธรรมเอเฟซัส นะครับบทที่1ข้อที่1ถึง14นะครับ เอเฟซัสบทที่1ข้อที่1ถึง14นะครับในข้อที่1บอกว่าเปาโลผู้เป็นอัครทูตของพระเยซูคริสต์ตามพระทัยของพระเจ้า เรียนบรรดาธรรมิกชนที่ซื่อสัตย์ในพระเยซูคริสต์นะครับซึ่งอยู่ในเมืองเอเฟซัสผมอาจจะอ่านฉบับมาตรฐาน นะครับ ก็ ในบริบทนี้ก็เป็นคำทักทายใช่ไหมครับอาจารย์เปาโลเวลาอาจารย์เปาโลเขียนจดหมายไป ที่ต่างๆอาจารย์เปาโลก็จะขึ้นต้น ด้วยคำทักทายนะครับแต่สิ่งที่เราสังเกตดู ในตรงนี้ก็คือเป็นคำทักทายหนุนน้ำใจ เมื่อได้ฟังแล้วก็น่าหนุนน้ำใจนะครับคือเราสังเกตดูอาจารย์เปาโลใช้คำว่า ธรรมิกชนที่สัตย์ซื่อที่ซื่อสัตย์ในพระเยซูคริสต์ใช่ไหมครับเป็นการมองพี่น้องในมุมบวกนะผมว่าอาจารย์เปาโลเป็นคนมองพี่น้องในมุมบวก ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เวลาคนที่ไม่ได้รู้จักพระเจ้าเวลามองกันเป็นไงครับส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเห็นมุมบวกไม่เห็นส่วนดีของกันหรอกก็จะเห็นแต่ส่วนลบๆใช่ไหมครับ แต่ว่าอาจารย์เปาโลก็ผมสังเกตในจดหมายฝากของอาจารย์เปาโลก็จะมีลักษณะ หนุนใจชูใจคนอื่นอยู่เสมอ นะครับ แล้วก็ แต่ว่าสิ่งเหล่านี้บางครั้งมันต้องฝึกนะครับฝึกในจิตใจในความคิดของเราเวลาเราจะมองคนอื่นมองคนอื่นเหมือนกับ อาจารย์เปาโลเคยพูดในตอนหนึ่งผมจำไม่ได้นะในพระธรรมตอนหนึ่งที่บอกว่าไม่ได้พิจารณาพระเยซูแบบโลกใช่ไหมครับแต่ก่อนก็พิจารณาพระเยซูแบบโลกนะเรา ก็ต้องมองคนอื่นเปลี่ยนมุมมองนะครับเวลาเรามองพี่น้องเราก็จะสามารถที่จะมีชีวิตหนุนใจคำพูดของเราก็จะหนุนใจคนอื่นได้เสมอนะครับในข้อที่2เนี่ยบอกว่าขอให้พระคุณสันติสุข ขอให้พระคุณและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเราและจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายเถิดนะครับ ก็เป็นคำอวยพรคำอธิษฐานเผื่อ ที่แสดงถึงความรักความห่วงใยที่มีต่อพี่น้องใช่ไหมครับ พี่น้องเคยเห็นจดหมายฝากอาจารย์เปาโล อาจารย์เปาโลเขียนว่าขอให้ พี่น้องรวยขึ้นรวยขึ้น ไม่มีใช่ไหมครับ เวลาอาจารย์เปาโลอวยพรเนี่ยพี่น้องสังเกตดูเวลาอาจารย์เปาโลอวยพรอาจารย์เปาโลจะพูดถึงพระคุณสันติสุขความรักของพระเจ้าดำรงอยู่ใช่ไหมครับนั่นเพราะว่าอะไรเพราะว่า อาจารย์เปาโลรู้ดีว่าสิ่งที่จำเป็นที่สุดสำหรับมนุษย์คืออะไร นะนั่นก็คือการมีพระคริสต์อยู่ในชีวิตใช่ไหมครับถ้ามีพระคริสต์อยู่ในชีวิตก็สมบูรณ์ก็บริบูรณ์ทุกอย่างแน่นอนเพราะพระเยซูมาเพื่อที่จะให้เราได้ชีวิตที่ครบบริบูรณ์นะครับถ้าเราดูในโคโลสีบทที่1ข้อ27ก็บอกว่าพระเจ้าทรงประสงค์ที่จะให้พวกเขารู้ว่าความล้ำลึกนี้มีศักดิ์ศรีอุดมเพียงไรในหมู่คนต่างชาตินั่นคือพระคริสต์สถิตในพวกท่าน อันเป็นความหวังที่จะได้รับศักดิ์ศรีใช่ไหมครับแต่ถ้าในฉบับ ฉบับคิงเจมส์นี่จะบอกว่าเป็นความมั่งคั่งเลยนะครับใช่ไหม พี่น้องเปิดมีใครสะดวกอ่านพระคัมภีร์ไหมครับตอนนี้ เดี๋ยวผมอ่านก็ได้ผม โคโลสี บทที่1ข้อ27บอกว่าพระเจ้าทรงชอบพระทัยที่จะสำแดงให้คนต่างชาติรู้ว่าอะไรเป็นความมั่งคั่งของสง่าราศีแห่งข้อลึกลับนี้คือที่พระคริสต์ทรงสถิตในท่าน อันเป็นที่หวังแห่งสง่าราศีนะครับเป็นความมั่งคั่งนะครับอะไรคือความมั่งคั่งที่แท้จริงนั่นก็คือการมีพระคริสต์สถิตอยู่ในชีวิตของเรานะครับนั่นคือก็เป็นความบริบูรณ์เป็นความมั่งคั่งที่ นะครับคนในโลกนี้เขาไม่มี นะครับ แล้วก็ มาดูในข้อที่3นะครับเอเฟซัสบทที่1ข้อที่3บอกว่าสาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราผู้ประทานพระพรฝ่ายจิตวิญญาณทุกอย่างแก่เราในสวรรคสถานโดยพระคริสต์ พระพร นานาประการนะครับถ้าพูดถึงใน1971นะครับนานาประการ พระพรฝ่ายจิตวิญญาณนะครับฝ่ายจิตวิญญาณนานาประการในสวรรคสถาน ก็เป็นบริบทที่พระคำจะพูดเน้นให้เราเห็นภาพในว่าพระเยซูคริสต์ได้นำพระพรมาท่ามกลางชีวิตของเรานะครับเมื่อพูดถึงพระพรเป็นไงครับเรา เวลาเรา สังเกตดูถ้าพูดถึงพระพรเราก็จะ มีความตื่นเต้นใช่ไหมครับมีความรู้สึกตื่นเต้นกับการที่จะได้รับพระพร แล้วส่วนใหญ่ คนในโลกนี้ถ้าพูดถึงพระพรเขาก็จะนึกถึงการงานที่ดีขึ้น นึกถึง การดูแล ความร่ำรวยเศรษฐกิจฐานะต่างๆนี่คือพระพรที่คนส่วนใหญ่อยากได้ นะครับก็สิ่งนั้นก็ดีครับเวลาที่เราได้รับพระพรนะครับแต่ว่า พระพรที่เราควรที่จะตื่นเต้นมากกว่าตรงนั้นผมว่าเป็นพระพรในฝ่ายจิตวิญญาณ นะครับพระพรในฝ่ายจิตวิญญาณเป็นเรื่องน่ายินดีและเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากกว่า
เสียงได้ละ
นะ
โอ้ยปิดลำโพงหม้องใด
อะไรครับผม มีใครเกิดอะไรขึ้น <laughs> นะครับดังนั้น มันสิ่งที่เราจะมาดูกันวันนี้เราจะคาดหวังเรียนรู้กันก็คือเรื่องพระพรฝ่ายวิญญาณใช่ไหมครับซึ่งในพระธรรมเอเฟซัสในตอนนี้ก็จะพูดถึงพระพรนานาประการในสวรรค์นะครับหาในโลกไม่ได้นะครับในสวรรค์อย่างเดียวนะครับในสวรรคสถานซึ่ง เราได้รับพระเจ้าบอกว่าเราได้รับแล้วนะครับ ในข้อที่4ว่าดังเช่นในพระคริสต์ พระเจ้าทรงเลือกเราตั้งแต่ก่อนสร้างโลกเพื่อให้เราบริสุทธิ์และปราศจากตำหนิ ในสายพระเนตรของพระองค์นะครับพระพรในฝ่ายวิญญาณตรงนี้ที่เราเห็นในข้อที่4นะครับก็คือพระองค์ทรงเลือกเรา ให้เราบริสุทธิ์ปราศจากตำหนิ นะครับ ดังนั้นเราควรตื่นเต้นที่วันนี้โอ้โหชีวิตเราบริสุทธิ์เราควรยินดีกับชีวิตที่บริสุทธิ์ที่พระเจ้าให้กับเรานะครับ ไม่ใช่เราทำเองนะครับแต่พระเจ้าให้กับเรา ทั้งที่เป็นไงครับเราอาจจะเคยทำบาปมาเยอะแยะมากมายแต่วันนี้พระเจ้าให้เราเป็นคนบริสุทธิ์แล้ว1เปโตรบทที่2ข้อที่9บอกว่าแต่พวกท่านเป็นพงศ์พันธุ์ที่ทรงเลือกสรรเป็นพวกปุโรหิตหลวงเป็นชนชาติบริสุทธิ์เป็นประชากรอันเป็นกรรมสิทธิ์ของพระเจ้าเพื่อให้พวกท่านประกาศพระเกียรติคุณของพระองค์ผู้ได้ทรงเรียกพวกท่านให้ออกมาจากความมืดเข้าไปสู่ความสว่างอันมหัศจรรย์ของพระองค์นะครับ นี่คือสิ่งที่พระคำของพระเจ้า ก็ทรงให้เรามั่นใจว่าเราเป็น ชนชาติบริสุทธิ์นะครับ ในข้อที่5บอกว่าพระองค์ทรงกำหนดเราไว้ล่วงหน้า ด้วยความรักให้เป็นบุตรของพระองค์โดยทางพระเยซูคริสต์ตามความชอบพระทัย และพระประสงค์ของพระองค์ ครับ ในตรงนี้พระพรฝ่ายวิญญาณ ในข้อที่5พี่น้องเห็นอะไรครับ คือการที่เราได้เป็นบุตรใช่ไหมครับนี่คือพระพรฝ่ายวิญญาณที่เราได้เป็นบุตรของพระเจ้ายอห์นบทที่1ข้อที่12ว่าแต่ทุกคนที่ อะไรนะครับผู้ที่ต้อนรับพระองค์ผู้ที่เชื่อและวางใจในพระองค์พระองค์ก็ประทานสิทธิให้เป็นบุตรของพระเจ้าใช่ไหมครับดังนั้นวันนี้เราได้รับสิทธินี้นี่คือพระพรฝ่ายวิญญาณสถานะเดิมของเราเป็นอะไรเป็นคนบาปเป็นคนบาปหรือเป็นทาสของบาปด้วย นะแต่พระเจ้าบอกว่าวันนี้เราเปลี่ยนสถานะจากการเป็นทาสมาเป็นลูก อัศจรรย์มากนะครับนั้นเป็นเรื่องที่เราต้องตื่นเต้น โรมบทที่8ข้อที่15บอกว่าเพราะว่าพระวิญญาณที่พระเจ้าประทานมานั้นจะไม่ทรงให้ท่านเป็นทาสซึ่งทำให้ตกในความกลัวอีกแต่พระวิญญาณจะทรงให้ท่านมีฐานะเป็นบุตรของพระเจ้าโดยพระวิญญาณนั้นจึงทรงร้องเรียกพระเจ้าว่าอับบานะครับหรือว่าเรียกว่าพ่อนั่นแหละนะครับ ในข้อที่6นะครับเรามาดูในข้อที่6ต่อนะครับเอเฟซัสบทที่1ข้อที่6บอกว่าเพื่อเป็นที่ยกย่องพระคุณอันรุ่งโรจน์ของพระองค์ที่ทรงให้แก่เราเปล่าๆในพระเยซูที่พระองค์ทรงรัก อ่านข้อ7ต่อเลยนะครับในพระเยซูนั้นเราได้รับการไถ่โดยพระโลหิตของพระองค์คือได้รับการยกโทษจากการละเมิดโดยพระคุณอันอุดมของพระเจ้านะครับพระพรฝ่ายวิญญาณที่เราเห็นในบริบทตรงนี้ก็คือเราได้รับการยกโทษ นะครับรับการไถ่โดยพระคุณได้รับแบบเปล่าๆแบบฟรีๆเลยนะครับแต่การที่เราจะได้รับการไถ่นั้นพระองค์ต้องแลกมาด้วยชีวิตของพระองค์ใช่ไหมครับด้วยพระโลหิตของพระองค์ที่หลั่งออกด้วยชีวิตของพระองค์ที่แลกมานะครับ ดังนั้นเป็นสิ่งที่เราต้องเห็นคุณค่าและก็ตื่นเต้นในพระพรฝ่ายวิญญาณตรงนี้ที่เราได้รับการไถ่ มัทธิวบทที่20ข้อ28ว่าเหมือนบุตรมนุษย์ที่ไม่ได้มาเพื่อรับการปฏิบัติแต่มาเพื่อปฏิบัติคนอื่นและ ให้ชีวิตของท่านเป็นค่าไถ่คนจำนวนมาก นะครับขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงไถ่ชีวิตของเรา ในข้อที่8ว่าซึ่งประทานแก่เราอย่างเหลือล้นด้วยปัญญาและด้วยความเข้าใจทุกอย่าง ข้อที่9บอกว่าพระเจ้าโปรดให้เรารู้ความล้ำลึกแห่งพระประสงค์ของพระองค์ตามความชอบพระทัยของพระองค์ที่ทรงดำริไว้แล้วในพระคริสต์ทรงประสงค์ที่จะทำให้แผนงานสำเร็จเมื่อเวลาครบบริบูรณ์แล้วคือที่จะทรงรวบรวมทุกสิ่งทั้งสิ้น ทั้งที่อยู่ในสวรรค์และในแผ่นดินโลกให้อยู่ในพระคริสต์ พระพรฝ่ายวิญญาณในตรงนี้คือ ให้เราได้เข้าใจความล้ำลึกแผนงานของพระเจ้า พระเจ้าไม่ได้ให้เรารอดมาแบบ งงๆอ่ะ วันนี้เราพระเจ้าให้ความรอดกับเราและพระเจ้าประทานความเข้าใจนะครับให้กับเราให้เราเข้าใจในพระปัญญาของพระเจ้าในความล้ำลึกในแผนงานของพระเจ้ามันเป็นเรื่องอัศจรรย์นะครับ บางครั้ง คนที่จบด็อกเตอร์ก็ไม่สามารถรู้ได้เหมือนเรานะแต่นี่คือพระพรฝ่ายวิญญาณที่พระเจ้าเปิดตาเปิดใจฝ่ายวิญญาณของเราที่ให้เราเข้าใจพระประสงค์ของพระเจ้าที่พระเจ้าจะกระทำที่พระเจ้าทรงโปรด ดำริไว้แล้วแต่ให้เราได้เข้าใจในความล้ำลึกของพระเจ้าในความจริงของพระเจ้าดังนั้นความจริงของพระเจ้าที่พระเจ้าให้กับเราสัจจะทำให้เราเป็นไทยใช่ไหมครับนี่คือความสิ่งที่พระเจ้ากระทำในเราพระเจ้าเปิดเผยกับเรา ใน1ทิโมธีบทที่2ข้อที่4ถึง6บอกว่าพระองค์ทรงประสงค์ให้ทุกคนได้รับความรอดและรู้ความจริง เห็นไหมครับพระองค์ให้เรารับความรอดและรู้ความจริง เพราะว่าพระเจ้ามี องค์เดียว และคนกลางก็มีแต่เพียงผู้เดียวระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์คือพระเยซูคริสต์ผู้ทรงสภาพมนุษย์ผู้ประทานพระองค์เองเป็นค่าไถ่สำหรับทุกคน เหตุการณ์นี้เป็นพยานในเวลาที่เหมาะสมของมันเองนะครับนี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงเปิดเผยพระเจ้าให้เรารอดและพระเจ้าให้เรารู้นะครับ คือถ้าเรามองดูเมื่อก่อนความจริงถูกปิดซ่อนนะครับถูกปิดซ่อนอยู่ แต่เวลานี้พระเจ้าได้นำการเปิดเผยมาท่ามกลาง พวกเราท่ามกลางคริสตจักรของพระองค์นะดังนั้นคริสตจักรของพระเจ้าจะต้องเป็นคำตอบสำหรับคนในโลกนี้ มัทธิวบทที่13ข้อที่35ว่าทั้งนี้เพื่อให้สำเร็จตามพระวจนะที่กล่าวโดยผู้เผยพระวจนะว่าเราจะอ้าปากกล่าวอุปมาเราจะกล่าวข้อความที่ปิดซ่อนไว้ตั้งแต่เริ่มสร้างโลกนะครับ นี่คือคำเผยพระวจนะพูดถึงว่าพระเยซูก็กล่าวถึงพระองค์เองนั่นแหละที่จะ เปิดเผยนะครับ แต่ ถึงแม้ว่ายังไง ในเมื่อเรามาเชื่อพระเจ้าเราเองก็ต้องเรียนรู้ใช่ไหมครับเรียนรู้การเปิดเผยของพระเจ้าเรียนรู้ความเข้าใจที่มาจากพระเจ้านะพระเจ้าก็จะเปิดเผยกระทำกิจไปเรื่อยๆในชีวิตของเราแน่นอนนะครับไม่ใช่ว่าโอเครู้แล้วรอดแล้วจบไม่ใช่อย่างเงี้ยเพราะว่าความคิดของพระเจ้ากับความคิดของมนุษย์มันก็ต่างกันแล้วเราต้องรับเอาสติปัญญารับเอาความเข้าใจที่มาจากพระเจ้าตลอดเวลา อิสยาห์55ข้อที่8ถึง9ว่าเพราะความคิดของเราไม่ใช่ความคิดของเจ้า และทางของพวกเจ้าก็ไม่ใช่ทางของเราพระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละเพราะฟ้าสวรรค์สูงกว่าแผ่นดินโลกอย่างไรทางของเราก็สูงกว่าทางของเจ้า และความคิดของเราก็สูงกว่าความคิดของเจ้าอย่างนั้นนะครับ ดังนั้นเวลาที่เราได้รับการเปิดเผยบางสิ่งบางอย่างในแผนการของพระเจ้ามันจึงเป็นเรื่องน่าตื่นเต้นเป็นเรื่องน่ายินดีมากนะครับ ผมเชื่อว่าเวลาที่พี่น้องได้ยินเสียงของพระเจ้า มันอัศจรรย์ใช่ไหมครับเวลาที่เราเห็นการเปิดเผย ในสิ่งต่างๆในชีวิตของเรานั่นคือความอัศจรรย์ในสิ่งที่พระเจ้ามาบอกกับเราในแผนงานต่างๆที่พระเจ้าบอกเรานี่คือพระพรฝ่ายวิญญาณ คนในโลกนี้ไม่สามารถรับได้ แต่เราผู้เป็นบุตรของพระเจ้าเป็นลูกของพระเจ้าเรารับได้ หรือแม้แต่เวลานี้พระเจ้าก็พูดกับเรา เวลาเราอ่านพระคัมภีร์ใช่ไหมครับเวลาเราฟังคำเทศนานั่นคือการเปิดเผยของพระเจ้าดังนั้นทุกครั้งที่เราอ่าน พระคัมภีร์ทุกครั้งที่เราเทศนา เราต้องตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นในการที่พระเจ้าจะพูดอะไรกับเราในการที่พระเจ้าจะ เปิดเผยอะไรกับเรามันเป็นความตื่นเต้นที่เราจะต้องรักษานะครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาผมเทศนา ในตรงนี้ผมสัมผัสถึงพระเจ้าทรงนำในเรื่องหนึ่งก็คือว่าในเรื่องจิตใจเหมือนเด็กๆใช่ไหมครับ เมื่อเรานึกถึงตอนที่เรามาเชื่อพระเจ้าตอนเด็กๆเป็นไงครับเราตื่นเต้นเราอยากอ่านพระคัมภีร์เราอยากรู้ว่าเป็นอย่างไรนะครับ แต่บางคนเชื่อพระเจ้ามานานความเฉยชาเกิดขึ้นอ่านพระคัมภีร์จบแล้วฟังคำเทศนามาหลายกันแล้วนะครับ บางทีอาจารย์จะ พูดอะไรนี่รู้หมด ก็เลยเป็นความเฉยชาไม่ได้ใส่ใจที่จะฟังถ้อยคำของพระเจ้าจริงแต่จริงๆแล้วถ้าเราตระหนักเราเข้ามาหาพระเจ้าเหมือนเด็กๆเปิดใจพระเจ้าสามารถพูดกับเราได้ทุกมิติเลยนะพระเจ้าจะสามารถเปิดเผยความล้ำลึกของพระองค์ในชีวิตของเราได้นะครับ เอเมนนี่คือพระพรฝ่ายวิญญาณที่พระเจ้าทำอยู่ในเราเวลานี้พระเจ้าจะเปิดเผยพระเจ้าให้ความล้ำลึกกับเรานะครับพระเจ้าให้เข้าใจแผนงานของพระองค์และในข้อที่11บอกว่า และในพระคริสต์นั้นเราก็ได้ รับการทรงเลือกด้วยคือถูกกำหนดไว้ล่วงหน้าตามพระเจตนารมณ์ ของพระเจ้าผู้ทรงทำกิจทุกอย่างตามพระดำริแห่งพระทัยของพระองค์เพื่อเราผู้มีความหวังในพระคริสต์ก่อนผู้อื่นจะอยู่ จะอยู่เพื่อยกย่องพระเกียรติของพระองค์นะครับ พระพรในฝ่ายวิญญาณในตรงนี้ที่เราเห็นก็คือเราได้มีส่วนในแผนงานของพระเจ้ามีส่วนในอาณาจักรของพระเจ้านะครับหรือเมื่อกี้ที่ในข้อที่10ในข้อที่10ก็บอกว่าทรงประสงค์ที่จะทำให้แผนงานสำเร็จเมื่อเวลาครบบริบูรณ์แล้วคือที่จะทรงรวบรวมทุกสิ่งทั้งที่อยู่ในสวรรค์และในแผ่นดินโลกให้อยู่ในพระคริสต์นะครับนั่นคืออาณาจักรแห่งสวรรค์ เราได้มีส่วนในกิจการตรงนี้ในงานตรงนี้มันเป็นพระพรฝ่ายวิญญาณที่เป็นความตื่นเต้นใช่ไหมครับที่เราได้มีส่วนในงานของพระเจ้าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากพระเจ้าเลือกเราให้เราได้มีส่วนนะครับดังนั้นพี่น้องไม่ต้องห่วงวันนี้ในเมื่อพระเจ้าเลือกเราพระเจ้าก็จะประทานการเกิดผลให้กับเราด้วยเช่นเดียวกันใช่ไหมครับพระเจ้าก็พูดกับเราไว้ในยอห์นบทที่15ถึงข้อที่16ว่าท่านไม่ได้เลือกเราแต่เราเลือกพวกท่านและแต่งตั้งท่านให้ไปเกิดผลและเพื่อผลของท่านคงอยู่ เพื่อว่าเมื่อพวกท่านทูลขอสิ่งใดจากพระบิดาในนามของเราพระองค์จะประทานสิ่งนั้นแก่ท่านนะครับเห็นการรับรองของพระเจ้านะครับเมื่อพระเจ้าเลือกเรามาพระเจ้าจะรับรองเราด้วยนะครับในข้อที่14ว่าข้อที่13บอกว่าและในพระองค์นั้นท่านทั้งหลายก็ได้วางใจเช่นเดียวกันเมื่อท่านได้ฟังพระวจนะแห่งความจริงคือข่าวประเสริฐเรื่องความรอดของท่าน และได้เชื่อในพระองค์แล้วด้วย ท่านก็ได้รับการผนึกตาไว้ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์แห่งพระสัญญา อ่าน14ต่อเลยนะครับผู้ทรงเป็นมัดจำแห่งมรดกของเราจนกว่าเราจะได้รับการที่พระองค์ทรงไถ่ไว้แล้วนั้นมาเป็นกรรมสิทธิ์เป็นที่ถวายสรรเสริญแด่พระเจ้า พระพรในฝ่ายวิญญาณตรงนี้เราก็เห็นคือเราได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นมัดจำใช่ไหมครับว้าว นะครับเมื่อเรานึกดูนะครับนี่คือพระพรฝ่ายวิญญาณ ที่พระเจ้าได้ให้กับเราเรามีพระวิญญาณของพระเจ้าในชีวิตของเราเป็นมัดจำการที่เรามีพระวิญญาณก็เหมือนว่าเรามีผู้ช่วยคอยช่วยเหลือเราไม่ให้เราพลาดไม่ให้เราล้มลงคอยนำเรานะครับ อัศจรรย์มาก นะครับ2 โครินธ์บทที่1ข้อ22ว่าและพระองค์ทรงประทับตาเราและประทานพระวิญญาณไว้ในใจของเราเป็นมัดจำด้วย นะครับอัศจรรย์นะครับ2 โครินธ์บทที่5ข้อที่5บอกว่า แต่พระเจ้าทรงเป็นผู้เตรียมเราไว้สำหรับการเปลี่ยนแปลงนี้และพระองค์ได้ทรงโปรดประทานพระวิญญาณเป็นมัดจำไว้กับเรา การที่เรามีพระวิญญาณ ไม่เพียงแค่เราได้รับการปกป้องช่วยเหลือเท่านั้นแต่เป็นเหมือนการการันตีครับ ดังนั้นลูกของพระเจ้ารับการการันตีมีพระวิญญาณในชีวิตเรามีพระวิญญาณในชีวิตเราได้รับการการันตีว่าวันนี้ พระเจ้าอยู่กับเราว่าวันนี้เราเป็นลูกของพระเจ้า นะครับถ้าเกิดว่าวันนี้เราไม่มีพระวิญญาณในชีวิตเรา เราก็คงไม่ได้ต่างอะไรจากคนในโลกนี้ นะครับ แต่คนที่มีพระวิญญาณของพระเจ้าเราก็จะมีพยานภายในพระองค์เป็นพยานภายในให้กับเรานะครับในโรมบทที่8ข้อที่16ถึง17บอกว่าพระวิญญาณนั้นเป็นพยานร่วมกับจิตวิญญาณของเราทั้งหลายว่าเราทั้งหลายเป็นบุตรของพระเจ้าและถ้าเราทั้งหลายเป็นบุตรแล้วเราก็เป็นทายาทคือเป็นทายาทของพระเจ้าและเป็นทายาทร่วมกับพระคริสต์เมื่อเราทั้งหลายทนทุกข์ทรมานด้วยกันกับพระองค์นั้นก็เพื่อเราทั้งหลายจะได้สง่าราศีด้วยกันกับพระองค์ด้วย เอเมนนะครับนี่คือพระพรฝ่ายวิญญาณที่พระเจ้าได้ให้กับเราวันนี้นะครับดังนั้นสิ่งที่คริสเตียนสิ่งที่เราควรคาดหวังพระพรที่เราควรคาดหวังที่เราจะเห็นเด่นชัดขึ้นในชีวิตเราคือพระพรในฝ่ายวิญญาณที่เราจะต้องตื่นเต้นกับสิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นในชีวิตเราเป็นพระคุณที่เราได้รับแน่นอนครับการที่เราได้รับการอวยพรเรื่องฐานะเรื่องการเงินเรื่องเศรษฐกิจเรื่องสุขภาพร่างกายก็เป็นเรื่องดีนะครับ แต่เรื่องที่ยินดีและน่าตื่นเต้นกว่าที่เรามีแล้วที่อยู่ในเราอยู่แล้ววันนี้เราสามารถตื่นเต้นแล้วมีความสุขมีความชื่นชมยินดีกับสิ่งที่เรามีอยู่แล้วได้เลยเพราะสิ่งนี้มันมีค่ามากกว่าสิ่งที่อยู่บนโลกนี้มากมายนะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่อยากหนุนใจพี่น้องในเช้านี้นะครับ เอเมนครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับให้พี่น้องได้แบ่งปันสักหน่อยแล้วกันนะครับ